สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Station นะ วันนี้อยู่ในช่วงของ BY Story ครับ วันนี้นะครับเรามาแนะนำวิธีการเติมเงิน True Wallet ด้วยแอปพลิเคชัน mymo ธนาคารออมสินกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนฝากกันเข้ามาว่าเอ๊ะมันเติมเงินกันตรงไหนนะ หาเมนูไม่เจอเปลี่ยนหน้าตากันใหม่นะครับ ก็ง่ายๆเลยวันนี้เราล็อกอินเข้ามาในหน้า mymo นะครับ จะมีเมนูประมาณ แปด อันอยู่ข้างบนนี้นะ ท่านเลือกที่เติมเงินนะครับ กดที่เติมเงิน หลังจากนั้นครับก็จะมีรายการที่เราสามารถที่จะเติมเงินมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะเติมกันที่ True Wallet นะครับ ก็เลื่อนมา ด้านล่างนี้นะครับ ตรง e Wallet จะมีคำว่าเติมเงิน True Money Wallet นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับเขาจะให้ระบุเบอร์โทรศัพท์ของ True Wallet ที่เราเติมอยู่เป็นประจำมันแหละนะครับ เราก็ใส่เบอร์เข้าไปตรงนี้ครับ เมื่อใส่เบอร์เสร็จแล้วครับ กดเป็นเครื่องหมายชี้ไปทางขวาที่มุมขวาล่างนะครับ เลือกบัญชีที่เราจะเติมลงไปนะครับจำนวนเงินที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่เรานะ ผมทดลองเติม หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะใส่แฮชแท็กก็ได้นะ เป็นค่าอาหารอะไรก็แล้วแต่เรานะ แล้วเราก็เลื่อนครับ ก็จะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราเติมเงินเข้าไปในเบอร์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องก็กดยืนยันครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เติมเงินเข้าไปใน True Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คยอดได้ว่าที่เราเติมไปนั้นเข้าหรือยังนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลย ก็เข้าไปเช็คได้เลย เงินเข้าทันทีนะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้ว อันนี้เรียบร้อย เดิมทีผมมีอยู่ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ตอนนี้ผมเติมเรียบร้อยแล้ว ก็เงินเข้าภายในเวลากดเสร็จก็เข้าเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆสำหรับการเติมเงิน True Wallet ด้วย mymo นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BY Station ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ